3 ราศีดวงพุ่งชีวิตเปลี่ยนในเดือนมิถุนา68 เดือนนี้ไม่ธรรมดา เพราะ 3 ดาวใหญ่พากันย้ายเรือนพร้อมกัน คือดาวพฤหัสพลังแห่งโอกาสขยายผลชีวิต ดาวเสาร์บทเรียนครั้งใหญ่แต่ผลลัพธ์มั่นคง ดาวราหูจุดเปลี่ยนโชคไม่คาดคิด และนี่คือ 3 ราศีดวงพุ่งที่เป็นผลจากดาวใหญ่ 3 ดวงย้าย ลัคนาราศีเมถุน หรือราศีเมถุน ผู้ที่เกิด 15 มิถุนาถึง 16 กรกฎาคม ดาวพฤหัสให้คุณ ราหูเปิดช่องทางใหม่ เสาร์ปลดล็อกภาระ การงานมีโอกาสใหม่จะโผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว เป็นจังหวะเริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือขยับตำแหน่ง การเงินรายได้มีเข้ามาหลายทาง พร้อมโชคลาภจากการเดินทาง การเจรจา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความรัก คนโสดอาจเจอรักต่างวัย ต่างถิ่น ส่วนคนมีคู่ มีเกณฑ์ร่วมสร้างอนาคตร่วมกัน พลังดาวพฤหัสเข้าเรือนวินาศได้สติได้แรงบันดาลใจจากภายใน ราหูเล็งลัคนาคว้าโอกาสไม่คาดฝัน ระวังสับสนใจต้องโฟกัสให้ชัดเจน เสาเดินออกจากภพกรรมเหมือนปลดล็อกเงื่อนไขบางอย่าง ลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภผู้เกิดวันที่ 15 พฤษภาถึง 14 มิถุนาโชคจากเสน่ห์รายได้พิเศษ ปลดล็อกพันธนาการ การงานงานที่เคยนิ่ง เริ่มขยับ ขยับงานขยับความรับผิดชอบ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ การเงินดาวราหูเข้าสู่เรือนการเงินตรงตัว ได้เงินแบบไม่คาดคิด รวมถึงลาภจากเพศตรงข้าม ความรักโดดเด่นเรื่องความสัมพันธ์ จะเจอคนที่นำพาโชค หรือมีสายสัมพันธ์ทางการเงินมาร่วมด้วย พลังดาว ราหูเข้าเรือนการเงินได้โชคแปลก การเงินผ่านเข้ามาไม่ปกติ เช่น งานเสริม หุ้น หรือการเสี่ยง ดาวเสาร์ออกจากเรือนศัตรู ปลดเปลื้องความกังวล ความไม่มั่นใจ ดาวพฤหัสเล็งภพกรรม มีผู้ใหญ่เกื้อหนุน ได้ปลดหนี้กรรมบางอย่าง ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดราศีตุลเกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาถึง 15 พฤศจิกา ก้าวกระโดด เสริมพลังผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์พัฒนา การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบพลิกผัน เช่น เปลี่ยนงานย้ายที่อยู่ ย้ายสายงานได้ทุน การเงินได้เงินเพิ่มจากการลงทุนหรือหุ้นส่วน มีกำลังใจจากคนรอบข้างช่วยดัน ความรัก คนโสดเจอรักที่สร้างอนาคตได้ คนมีคู่ผ่านบททดสอบร่วมกันแล้วรักมั่นคงกว่าเดิม พลังดาว ดาวพฤหัสเข้าสู่เรือนมรณะ การเปลี่ยนแปลงลึกในชีวิตขาดบางสิ่งเพื่อสิ่งใหม่ ราหูอยู่เรือนปัตตนิ ความสัมพันธ์ที่นำพาโชค ระวังรักซ้อนแต่มีโชคจากคนรักใครที่อยู่ในราศีปังทั้ง3ราศีเหมือนเปิดประตูดวงใหม่ เดือนมิถุนายนนี้คือจุดเปลี่ยน